สวัสดีครับผมดรชัวครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการปิดจำนวนผู้ติดตามในช่องนะครับ ก็คือเมื่อคนเข้ามาดูช่องเรานะครับ เขาจะไม่รู้ว่าช่องเรานั้นมีผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับ มีวิธีการยังไงรับชมได้เลยครับ
ดรชัว
โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราครับ จากนั้นนะครับมาในส่วนของ YouTube Studio นะครับ นะพอเข้ามาในพอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราสังเกตที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับ เราจะเห็นคำว่าการตั้งค่านะครับ ให้คลิกเข้ามาในส่วนของการตั้งค่าครับ จากนั้นนะครับในส่วนของการตั้งค่านะครับ ให้ไปตั้งค่าในส่วนของช่องนะครับช่อง แล้วเลือกไปที่การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ พอเราเข้ามาในส่วนของการตั้งค่าขั้นสูงใช่ไหมครับ เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเจอคำว่าจำนวนผู้ติดตามนะครับ เราคลิก checkbox ออก ก็คือจะซ่อนจำนวนผู้ติดตามนะครับ แต่ถ้าเรากด checkbox ไว้นะครับ ก็คือจะแสดงจำนวนผู้ติดตามนะครับ โอเค ผมจะลองอาปิดจำนวนผู้ติดตามแล้วกันนะครับ จากนั้นให้กดบันทึกครับ โอเค แล้วเราลองเข้าไปที่ช่องของเรานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือเราจะไม่เห็นจำนวนผู้ติดตามในช่องของเราแล้ว ทั้งเราและผู้ชมเองก็จะไม่เห็นว่า ช่องของเรามีจำนวนผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราอยากเปิดกลับมาแสดงจำนวนผู้ติดตามเหมือนเดิมล่ะ เราจะทำยังไง ทำเหมือนเดิมครับ ไปในส่วนของ รูปโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ แล้วเลือกที่ YouTube Studio จากนั้นนะครับเข้ามาในส่วนของการตั้งค่า แล้วตั้งค่าช่องอในส่วนของ เมนูที่สองนะครับ แล้วเลือกที่การตั้งค่าขั้นสูง เลื่อนลงมาด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของจำนวนผู้ติดตามนะครับ ให้ checkbox ที่คำว่าแสดงจำนวนผู้ติดตามช่องของฉันนะครับ แล้วกดบันทึกครับ จากนั้นนะครับไปช่องของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูว่า จำนวนผู้ติดตามแสดงขึ้นมาหรือยังนะครับ โอเคนะครับจำนวนผู้ติดตามกลับมาแสดงเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ตอนนี้ช่องของผมเนี่ยมีจำนวนผู้ติดตามอยู่ สามสิบเก้า คนนะครับ ถือว่า <laughs> น้อยมากๆนะครับสำหรับช่องที่เปิดมานาน ช่องผมเปิดมานานแล้วนะ แต่ว่าผมเพิ่งมีเวลาทำคอนเทนต์ลงในช่วง ปีนี้นะครับผม ยังไงแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ